สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันหยุดชดเชยวันสุดท้ายนะครับของช่วงวันแม่ที่ผ่านมาเนาะซึ่ง 2 วันที่ผ่านมาผมก็พาคุณแม่ไปกินข้าวนะครับขอพรคุณแม่นะบอกว่าไม่ต้องให้พรอะไรมาก ขอให้ Bitcoin Cryptocurrency เนี่ยปรับตัวขึ้นเยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่า sideway ในกรอบมาหลายวันละนะครับแล้วก็หลายๆคนก็เบื่อเซ็งๆเนาะถ้าเกิดลองไปดูในภาพมันเนี่ยซูมเอามาดู sideway แถวประมาณ 20,000 กลางๆถึง 30,000เนี่ยประมาณ 5 เดือนได้แล้วนะก็เพื่อนๆใน commu ไม่ว่าจะเป็น Discord Line เป็นแชท Facebook นะครับก็เงียบหายกันไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับซึ่งมองทางฝั่งจิตวิทยาเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะเป็นเรื่องที่เราอาจจะหาจังหวะในการเก็บของในช่วงราคาที่ดีได้ แล้วก็ในฝั่ง Bitcoin อาจจะมีโอกาสในการปรับตัวลงลึกได้น้อยละนะครับในฝั่งเทคนิคตอนนี้เรามองกันยังไง แล้ว position ที่เราค้างอยู่มีอะไรกันบ้าง รวมถึงข่าวที่จะมาอัปเดตเพื่อนๆวันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวรีบไปกันในคลิปครับ และสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย Miningpro ครับ Miningpro นะครับเป็นบริษัทที่ให้บริการครบวงจรเกี่ยวกับเรื่องการขุด Bitcoin นะครับซึ่งเขาจำหน่ายเครื่องขุด Bitcoin พร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับเราสามารถบริหารจัดการผ่านคลาวด์แบบ 100% ได้เลย เรียกได้ว่าจบครบเรื่องการขุด Bitcoin ต้อง Miningpro ครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ด้วยนะคนละหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นแรงใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ และใครอยากจะเข้าไปคุยในไลน์เป็นแชทหรือว่า Discord นะครับ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับเพื่อนที่เป็น Supporter ของเรามีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดต direction นะครับ การเทรดแบบ Real Time ของผมเองนะครับ และ direction การมองตลาดแบบ Real Time ในชุมชนเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้ ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะครับ ซึ่งข่าวในฝั่งคริปโต Bitcoin ตอนนี้ก็มีไม่ค่อยเยอะนะ แต่ผมก็พยายามหามานะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ 3 อันนะครับที่น่าสนใจ อันแรกเลยก็คือทางฝั่งของ Vulture Guru ได้มีการอัปเดตว่าทางฝั่งของโดนัลด์ทรัมป์นะอดีตประธานาธิบดีเนี่ยก็มีการถือครองในฝั่งคริปโตเหมือนกันนะครับ ซึ่งเขาถือ Ethereum อยู่นะ ยอดรวมเนี่ยประมาณ 250,000 USDT หรือว่าประมาณ 250,000 ดอลลาร์นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะ ถ้าคิดเป็นเงินบาทก็มา 10 ล้านบาท แต่ก็บ่งบอกถึงความสนใจนะครับในการที่จะเข้ามาลงทุนในฝั่งคริปโตเหมือนกันนะฮะอ่ะ คราวนี้มาดูกันในฝั่งของ Goldman Sachs กันบ้างนะครับ เขาก็มีการ forecast ว่าทางฝั่งเฟดเนี่ยน่าจะมีการปรับลดดอกละในช่วงปีหน้านะครับ ซึ่งช่วงระยะเวลาอยู่ที่ตอน Q2 นะครับ ก็จะทำให้ในฝั่ง Bitcoin เนี่ยเข้ามาในฝั่งของ bull run ได้ หรือว่ามีการ boost เกิดขึ้นได้ มีการปรับตัวขึ้นเกิดขึ้นได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวที่น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่าทางฝั่งของเงินเฟ้อก็มีการ drop ลงมาใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้เฟดก็มีการคงดอกเบี้ยเหมือนกันนะครับในบางช่วงแล้วก็อาจจะมีการปรับลดละนะครับ ซึ่งทางฝั่งของการปรับรอบหน้าเนี่ยหรือว่าทิศทางของเฟดเนี่ยน่าจะต้องรอประมาณเดือนกว่าๆเลยนะประมาณ 37 วันนะครับว่าจะมีการปรับหรือว่าขึ้นหรือว่าลงยังไงนะครับ แต่ตัวโพเนี่ยก็ปรับขึ้นไปก่อนละอยู่ที่ประมาณ 88.5%ที่คงดอกเบี้ยไว้ ก็จะยังไม่มีการปรับขึ้นในรอบหน้านะครับ เพราะว่าเงินเฟ้อก็มีการกระดิกขึ้นมานิดหน่อยนะฮะ คราวนี้มีข่าวทางฝั่งคุณแซมนิดนึงเนาะว่า คุณแซมเนี่ยศาลก็มีการเรียกนะให้เข้าไปที่คุกอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่มีการประกันตัวออกไปจากคุกแล้วก็กลับบ้านใช่ไหมซึ่งตอนนี้เขาก็ได้ทำผิดกฎนะครับทำการติดต่อไปหาพยานหลายๆคนนะที่ข่าวบอกว่าประมาณ 3-4 คนนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็นแฟนเก่าของเขานะครับที่ได้มีการยักยอกเงินด้วยกันหรือว่ามีการถ่ายโอนทรัพย์สินนะครับก่อนหน้านี้ก่อนที่จะทางฝั่ง FTX เนี่ยจะล่มสลายนะฮะนี่ผมก็รออยู่เหมือนกันเนาะเพราะว่าเงินก็ค้างอยู่ในทางฝั่ง FTX เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะฮะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของตลาดคริปโตกันบ้าง กราฟภาพรวมนะครับตอนนี้เรามองกันยังไงนะครับมันมีมุมมองไหนบ้างที่น่าสนใจอย่างแรกเลยผมอยากจะอธิบายในฝั่งของจิตวิทยาก่อนนะว่าตอนนี้ตลาดก็ค่อนข้างเงียบเนาะแล้วก็หลายๆคนก็ เบื่อเบื่อเซ็งๆผมว่าหลายๆคนเนี่ย exit จากตลาดกันค่อนข้างเยอะแล้วหรือว่าออกไปจากตลาดกันนะครับหยุดเทรดเลิกดูกราฟปิดแอปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ประมาณ 50% ขึ้นไปนะที่ผมมองนะฮะซึ่งตรงนี้ก็เป็นโอกาสที่น่าสนใจในการที่จะทยอยเก็บของเนาะทางฝั่งของการเก็บระยะยาวนะครับแต่ในฝั่งของกราฟเนี่ยถ้าเกิดเรามาลองดูเนาะการวิเคราะห์ของเราตอนนี้นะครับว่า Bitcoin น่าจะมีการปรับตัวลงมาถึงจุดแถวประมาณ 27,000 เนี่ยผมมองว่าเปอร์เซ็นต์จะน้อยลงนะครับเพราะว่าถ้าดูจาก feeling ตลาดเนี่ยผมว่าตลาดน่าจะเริ่มกลับตัวได้ละนะครับมันเงียบเกินไปนะฮะและถ้าเกิดเราดูในฝั่งของภาพมันกันบ้างเนาะภาพมันตอนนี้ ลองเจาะเข้าไปดูนะก็ sideway แถวประมาณ 20,000 กลางๆเนี่ยจนถึงประมาณ 30,000 เนี่ยประมาณ 5 เดือนแล้วนะ 5-6 เดือนละหลังจากที่มีการเบรกขึ้นมา ก่อนหน้านี้ก็มีการ collapse ในช่วง FTX ใช่ไหมแล้วก็เบรกขึ้นมาแถวประมาณ 27,000 ใช่ไหมตอนนี้ก็ sideway อยู่ในกรอบมานะครับซึ่งถ้า Bitcoin เนี่ยยังไม่มีการปรับลึกหรือว่าปรับลงแรงๆเนาะอีกประมาณ 2 เดือนเนี่ย ทางฝั่งของ EMA 12 กับ 26 เนี่ยจะเริ่มมีการตัดกันเกิดขึ้นละซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่จะบ่งบอกว่าเฮ้ยตลาดน่าจะมีการปรับตัวขึ้นต่อได้อย่างเช่นช่วงก่อนนั้นเนี่ย เห็นไหมครับ มีการตัดกันขึ้นมานะผมให้เพื่อนดูกราฟที่ค่อนข้างไกลนิดนึงนะเนี่ยจะเห็นภาพนะครับเนี่ยเริ่มมีการตัดกันแล้วก็กลับขึ้นมา bull run ค่อนข้างไกลเลยนะเพราะว่า อันนี้เป็นภาพมันใช่ไหมภาพมันเนี่ยก็คือ1แท่ง1เดือนนะครับดังนั้นอาจจะส่งผลให้ตรงนี้เกิดแท่งใหญ่ๆเกิดขึ้นได้เพราะว่าตลาดค่อนข้างเงียบละอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการ correction ในภาพมันลงมานะครับคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของภาพย่อยกันบ้างภาพ day เนี่ยถ้าเกิดเรามองว่าปรับลงไปถึงจุดนี้เปอร์เซ็นต์น้อยลงใช่ไหมมันจะกลายเป็นเคสไหนมันจะกลายเป็นเคสที่ปรับจบละแล้วกำลังขึ้น wave ใหม่ในการปรับตัวขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะของการวิ่งขึ้น5ขยายเลยจากตรงนี้นะครับก็ไม่มีการปรับลึกแล้วนะครับซึ่งเคสนี้ถ้าเรามองว่าจะขึ้นเลยเนี่ย ไม่ควรหลุด แถวประมาณ286นะเพื่อนแถวจุดเนี้ยไม่ควรหลุดลงไปนะครับก็คือตรงนี้เป็น wave ย่อยใหม่ละที่ขึ้นมาเป็น1ละแล้วก็ย่อ2นะครับพอดีพอดีเลยนะถ้าเกิดเราลองตีทางฝั่ง Fibo ดู พอดีพอดีนะประมาณ 0.618 นะครับแล้วก็กำลังขึ้น wave ชุดใหม่ซึ่งตรงนี้จะต้องทำการเบรกแถวแนวต้านเนาะในกล่องนี้ขึ้นไปให้ได้นะครับ 30,300 จนถึงประมาณ 29,600 ต้องเบรกขึ้นไปได้นะครับแต่ถ้าก็ดูในภาพย่อยๆภาพ4ชั่วโมงเนี่ย ก็ต้องทำการเบรกนะตัวต้านเล็กๆขึ้นไปก่อนนะครับอย่างแรกเลยคือต้านแถวๆโซนนี้ที่เมื่อวานเนี่ยมีแรงเทขายลงมานะครับก็คือแถวประมาณ294นะครับต้องเบรกขึ้นมายืนให้ได้หรือว่า295เนี่ยขึ้นมายืนแบบแข็งๆให้ได้นะครับแต่ตรงเนี้ยไม่ควรหลุดด้านล่างนะครับกรอบด้านล่างก็คือเส้นนี้นะไม่ควรหลุดนะฮะแล้วก็เริ่มทำการปรับตัวขึ้นเป็น wave ชุดใหม่ในการเบรกแถวประมาณ 30,000 หรือว่า 30,300 ขึ้นไปแต่เวลามันปรับตัวขึ้นเนี่ยมันก็จะค่อยๆขึ้นนะไม่ต้องรีบขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆเบรกขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็มีการยก low ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับซึ่งถ้าเกิดเขาจะยก low ตรงเนี้ยต้องไม่หลุดใช่ไหมแล้วก็ตรงเนี้ยต้องไม่หลุดนะครับอันนี้จะเป็น low ใหม่ที่เราสามารถเทรดในการ bet ระยะสั้นได้ว่าไม่ควรหลุดแถวประมาณ 29,000 ลงไปละนะครับคราวนี้เรามาดูกันอีกเคสหนึ่งกันบ้าง ซึ่งเคสนี้เป็นการปรับลึกนะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมให้น้อยลงเลยนะครับเคสก่อนอันนี้ในการปรับลงมาเป็นลักษณะ2เนี่ยเริ่มให้น้อยลงละแล้วก็เริ่มมองเป็นเคสนี้มากขึ้นก็คือขึ้นไปเลยแต่ต้องค่อยๆเบรกแต่ละโซนขึ้นไปนะครับเป็นลักษณะของ5ขยายที่ต้องไปดู wave หน้างานอีกทีหนึ่งว่าจะขึ้นไปได้ไกลขนาดไหนแต่ถ้าเกิดจบตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยลักษณะการปรับขึ้นหลังจากนี้จะค่อนข้างรุนแรงละ target เนี่ยจะมีแถวประมาณ 36,300 เลย นะครับอันนี้เป็นการมุมมอง อันนี้เป็นรูปแบบการมุมมองอันใหม่นะครับที่ผมมองนะฮะคราวนี้ปรับลึกมันน้อยลงใช่ไหมถ้าเริ่มมีการเบรกแถวประมาณ 30,000 ขึ้นไปหรือแถวประมาณ 31,500 ขึ้นไปเนี่ยเคสเนี้ยเราก็ลบทิ้งไปเลยนะครับเราก็ไปมองเป็นเคสนี้หรือไม่ก็เคสในการปรับมาเป็น2แทนนะครับที่อาจจะให้เปอร์เซ็นต์น้อยลงนะฮะคราวนี้ถ้าเกิดเรามาดูกันในฝั่งของแนว trend line กันบ้างว่าถ้าสมมุติเนี่ยเขาได้ทำการเบรกแถวโซนนี้ขึ้นไปเนี่ยมันค่อนข้างสมเหตุสมผลไหมนะครับอย่างแรกเลยก็คือสมเหตุสมผลนะเพราะว่ามีการเบรกตัวกรอบตัวสามเหลี่ยมตรงนี้ขึ้นมาละนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังติดตัวแนวต้านตรงนี้อยู่ถ้าสามารถย่อเบาๆแล้วขึ้นไปต่อได้นะครับจะค่อนข้างดีเลยสำหรับการปรับตัวขึ้นมันก็ค่อนข้าง healthy อยู่ประมาณนึงเนาะแต่ถ้าเกิด drop ลงมาแล้วก็ทะลุแถวประมาณ286เนี่ยลงมาเล่นกรอบล่างอีกอันนี้ก็น่าเหนื่อยต่อนะครับ <laughs> ก็จะมีโอกาส drop ลงไปต่อได้ข้างล่างนะฮะเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งตลาดภาพรวมใหญ่ๆกันบ้างในฝั่งของดาวโจนส์นะ ภาพมันภาพ week นะครับเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะเปิดละใช่ไหมภาพมันเนี่ยก็มีการปรับตัวเป็นแท่งเต็มเนาะแล้วก็ภาพ week เนี่ยถ้าลองดูก็ มีการ correction ลงมาเฉยยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเพราะว่ายังไม่หลุดแถวแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญ337ลงมานะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะไม่ส่งผลต่อ Bitcoin หรือว่า Cryptocurrency มากเท่าไหร่นะครับNASDAQ มีการเทขายบ้างนะครับในภาพ week ภาพมัน ยังไม่มีสัญญาณการอ่อนแรงอะไรให้เห็นดังนั้นเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการ correction ลงมาเฉยๆนะฮะน้ำมันเริ่มมีการย่อเกิดขึ้นเนาะหลังจากที่คนเริ่มไปโฟกัสกันนะครับก่อนหน้านี้ ที่อยู่ด้านล่างเนาะยังไม่ค่อยมีคนโฟกัสนะครับช่วงนี้เริ่มมีการเบรกขึ้นมาตรงนี้ที่ผมบอกว่าเฮ้ยน้ำมันจะมีการ bull run ละเริ่มวิ่งขึ้นมานะครับซึ่งช่วงนี้เริ่มมีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นละในฝั่งของตัว bearish divergence นะครับเนี่ยเห็นไหมราคา break high นะครับตรงนี้เกิด divergence เกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยน่าจะมีการย่อหรือว่าน่าจะมีการ sideway เกิดขึ้นนะครับในฝั่งของ DXY ปรับตัวขึ้นมา <laughs> จ่อใช่ไหมจ่อแถวมา 103.5 นะครับแล้วก็ RSI ก็ค่อนข้างแข็งเลยนะครับก็จะมีแนวต้านถัดไปแถวมา 104 นะครับก็ต้องรอดูนะว่าจะขึ้นไปจ่อด้านบนได้ไหมถ้าเกิดขึ้นไปจ่อได้เนี่ยในฝั่ง Bitcoin ก็กดดันเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองแยกกันอยู่แล้วไม่ได้มองแบบ ให้ความเชื่อมโยงกันเท่าไหร่นะครับในฝั่งทองคำเริ่มมีการปรับตัวลงมาในโซนล่างแล้วนะครับถ้าเกิดเราไปดูในภาพย่อยๆภาพ4ชั่วโมงเนี่ย เริ่มมีการทำ divergence หรือยังถ้าเริ่มมีเนี่ยน่าสนใจ นะครับในการที่จะเริ่มหาจังหวะในการ bet เล่นฝั่งขาขึ้นได้นะครับเพราะว่าราคา break low มาเห็นไหม break low ไล่ลงมาเรื่อยๆเลยแต่ฝั่งของ RSI เนี่ยไม่ break low นะครับก็อาจจะใช้จุดนี้เป็นจุด bet ได้นะครับที่เป็น low เก่าของเขานะครับที่ได้มีการปรับตัวลงมา 1893 เนาะถ้าเกิดเรามีการเปิด position เนี่ยเดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆใน Discord นะครับเพื่อนก็สามารถเข้าไปแจมกันได้ แล้วใครที่ยังไม่มี Account ในการเทรดทองคำเนาะก็สามารถ register XM นะครับผ่านลิงก์ด้านล่างได้ด้วยนะฮะอ่ะคราวนี้ในฝั่ง altcoin นะมีตัวไหนที่น่าสนใจน่าจับตาหลายๆคนก็เข้าไปเทรดในฝั่งชิบะกันเยอะนะช่วงนี้นะครับเพราะว่ามันวิ่งอยู่ตัวเดียวเลย มีพวก YGG ใช่ไหมที่วิ่งไปแล้วนะครับแล้วตอนนี้ชิบะก็เริ่มมีการวิ่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้เริ่มมีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นแล้วนะครับในฝั่งชิบะแล้วก็มีการขึ้นมาติดต้านละนะครับแต่โซนนี้ก็เป็นโซนที่น่าสนใจในการที่จะเคลียร์ของไปบ้าง หรือว่าทำการ short bet แต่โซนนี้นะครับถ้าเกิดเราต้องการที่จะเล่น กรอบตรงนี้เนาะตรงจุดด้านบนตรงนี้ก็น่าสนใจในการเปิด S มากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดคนที่มีของขึ้นมาละ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดในการที่จะพร่องของบ้าง หรือว่าเคลียร์ของไปบ้างนะครับเพราะว่าในฝั่งของชิบะก็ขึ้นมาติดด้านบนละตรงนี้นะครับก็เป็นแนวต้านเก่าของเขานะครับที่ หลายๆคนดูนะแล้วก็น่าจะมีการเทขายเกิดขึ้นนะครับอ่ะคราวนี้เพื่อนๆที่อยากจะเข้าไปแจมกันในฝั่ง Discord เนาะก็สามารถ คลิกลิงก์ด้านล่างนะครับแล้วก็เข้าไปในห้อง OKX Channel ได้ ซึ่งจะต้องเข้ามากรอก ตัว UID ที่เพื่อนมีการ register OKX กันก่อนนะในห้อง OKX Member ตรงนี้นะครับพอกรอกเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมีน้องเขาจะให้ยศเพื่อนๆแล้วก็ห้อง OKX Signal ก็จะขึ้นมานะครับซึ่งล่าสุดก็ได้มีการเปิด position กันมาประมาณ 3-4 รอบแล้วนะในช่วงนี้ก็จะมีขา S ที่เราได้มีการเปิดมาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ปิดไปละมี position แล้วก็มีกำไรอยู่ประมาณนึงแล้วก็ตอนนี้เราได้มีการเปิดฝั่งขา long อยู่นะครับแนว stop loss ก็จะเป็นแนวที่เมื่อกี้ได้มีการอัปเดตไปในตอนช่วงที่วิเคราะห์เนาะ2895นะครับก็จะเป็นโซนที่ค่อนข้างใกล้เลยไม่ควรหลุดนะครับถ้าเกิดไม่หลุดเนี่ยก็สามารถ run ขึ้นต่อได้นะครับก็จะมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ในฝั่งของตัว OKX File เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูไฟล์ในการคำนวณนะครับที่เราได้มีการอัปเดตเพื่อนๆอยู่เรื่อยๆเนาะในแต่ละกลยุทธ์ก็จะมีทั้งฝั่งของการเทรด scalp overall นะครับการวางโซน grid ด้วยนะครับ position ล่าสุดตอนนี้ที่เราได้มีการเปิดกันนะเดี๋ยวเพื่อนดูนิดนึงว่า เรามีการ run position นะครับอะไรอยู่บ้าง ในฝั่งของตัว BTC นะครับผมก็ได้มีการเปิดฝั่ง long แล้วหลังจากที่มีการปิดฝั่ง short ไปนะครับแล้วเมื่อวานก็มีการเปิดฝั่ง long แล้วก็ปิดขาดทุนไปนิดนึงนะครับกลับมาเปิดใหม่เพราะว่ามันมีแรงดึงกลับขึ้นมานะครับตอนนี้ก็ลบอยู่นิดนึงนะเราก็ใช้ BTC มาเปิดนะครับสำหรับตัว Coin M หรือว่าเรียกว่าใช้ BTC ในการ settle แล้วกันนะครับแล้วก็ในฝั่งของใช้ USDT ในการ settle เราก็มีการแยบ position ไปเรื่อยถ้าเกิดมันเกิดลักษณะของการติดเทรนด์จริงๆเนี่ยเราก็จะค่อยๆ run snowball ขึ้นไปนะครับอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์นะที่เราได้มีการอัปเดตเพื่อนๆเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับซึ่งในฝั่ง asset ตอนนี้ก็ได้มีการ โยก asset มาจากพอร์ตอื่นด้วยนะที่เป็นพอร์ต spot ของเราแล้วก็มี Bitcoin อยู่นะครับผมก็โยกมาแล้วก็ทำการเปิด Bitcoin ในฝั่งตัวสัญญาเพิ่มขึ้นไปนะครับก็เดี๋ยวจะมีการอัปเดตเพื่อนๆเรื่อยๆนะใน Discord นะครับแล้วตอนนี้ก็จะมีกิจกรรมนะเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้ที่เป็นกิจกรรมใหม่นะครับของตัว okx นะ เดี๋ยวเพื่อนดูนิดนึงนะครับซึ่งอันนี้เป็นกิจกรรม Trade and Earn สำหรับ New User นะครับซึ่งจะมีตัว Reward แจกเพื่อนๆนะครับเป็นตัว Contract Voucher เนี่ยเป็นโบนัสมากกว่า 60,000 เหรียญเลยเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจม Activity นี้กันได้นะครับก็ฝากไว้แล้วกันสรุปเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตตลาดภาพรวมกันเนาะว่าในฝั่ง Bitcoin ก็มีการ sideway ในกรอบในแถวประมาณ 20,000 กลางๆหรือประมาณ 30,000 เนี่ยมาเป็นช่วงระยะเวลาประมาณ 4-5 เดือนละหลายคนก็เบื่อเซ็งๆเนาะออกจากตลาดกันไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่ในมุมมองของจิตวิทยาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยนะที่เราจะเข้าไปทยอยในการเก็บของนะครับถ้ามันเกิดเทรนด์จริงๆเนี่ยอาจจะเกิดลักษณะของ bull run ใหม่อีกรอบหนึ่งได้เพราะทุกครั้งเนี่ยก่อนที่ตลาดจะขึ้นเนาะก็จะมีสภาวะตลาดที่หลายๆคนเบื่อหลายๆคนเซ็งหรือว่าภาพรวมมันดูไม่ค่อยโอเคแบบนี้นะครับถ้าใครที่มีคำถามในเรื่องการเทรดเนาะก็สามารถทักเข้ามาสอบถามใน Discord กันได้และเพื่อนที่ยังใช้งาน OKX ไม่เป็นนะครับก็สามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยเพื่อนที่ชอบคลิปของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ